จะไม่ชอบอะไรที่มันแบบฉันดัดผมจ้า เหมาะสำหรับคนขี้เกียจมากนะคะ จุดนี้ อยากให้ไปลอง
อย่างเงี้ย เฮ้ยผมไม่เสียหรอตั้งทำไมขยันจังอะคือมานั่งม้วนผมทุกเช้าออกก่อนออกจากบ้านอย่างนี้เลยเหรอ เอาจริงแล้วคุณจะไม่ต้องแบบไปร้านทำผมอีกเลยอะ
แบบเฮ้ยทำร้านไหนเราก็จะทำเองจ้า หกสิบบาทจ้า
ประมาณนี้ประมาณนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็พบกับLOUKKWANอีกแล้วนะคะ วันนี้คือจะมาสอนทำผม แบบไม่ใช้ความร้อนกันนะคะ ก็หลายๆคนถามมาเยอะมากว่าแบบหลายๆคนในที่นี้ก็คือเพื่อนๆนะคะ หรือใครรอบตัวเนี่ยถามกันมาเยอะมาก เฮ้ยทำไมเป็นคนขยันจัง ผมลอนทุกวันเลยคือแบบสระผมทุกวันเป็นคนสระผมทุกวัน แล้วก็อย่างมากก็คือวันเว้นวันอะไรเงี้ย เฮ้ยผมไม่เสียหรอตั้งทำไมขยันจังอะคือมานั่งม้วนผมทุกเช้าออกก่อนออกจากบ้านอย่างนี้เลยเหรอ เราก็เลยแบบเฮ้ยไม่เลย เราขี้เกียจมาก แล้วเราก็ใช้วิธีง่ายมาก เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ก็คืออันนี้เป็น before นะ คือเป็นคนผมอยากโศกอยู่แล้ว สระผมเสร็จแล้วเนี่ยอันเนี้ย สระผมเสร็จเรียบร้อย นะคะ แล้วก็ผมจะเป็นคนแบบฟูๆนิดนึงแหละ ไม่ได้เป็นคนผมสวยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการทำลอนน่ะ มันจะง่ายมาก ก็คือเราใช้นี้ตัวนี้ เป็นซื้อจากไดโซะนะคะ เพื่อนๆบางคนก็คือ ซื้อตามแล้ว ไม่สามารถ ทำได้ บางคนก็คือผมตรงมาก ตรงเกินเรื่องก็เลยแบบว่า ไม่มีอะไรที่จะแบบ เขาเรียกอะไร สเปรย์ก็แล้วอะไรก็แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่รอด เราก็เลยแบบ เอ๊ะ หรือมันเหมาะกับคนผมอยากโศกอย่างเราเท่านั้นนะ หรือยังไง ก็คือบอกความจริงว่าอันเนี้ยเรามีความ ใส่ไปแล้วบ้าง คือจริงๆอาบน้ำเสร็จนานแล้ว แล้วก็ แอบทาปากเบาๆ นี่คือจะนอนแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปลบหน้าใหม่ ก็คือกลัวหน้าผีเกินจนคนแบบตกใจว่าแบบเฮ้ย เป็นไรปะ ป่วยปะ
ก็ จะมาให้ดูนะคะ คือตัวนี้จริงๆต้องบอกก่อนว่า มันเป็นไดโซะญี่ปุ่น ไดโซะของไทยเนี่ย มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ มันไม่ค่อยอยู่อ่ะ เออ มันจะคนละแกนกันเลยอ่ะ มันคนละแบบอ่ะ แต่อันนี้ที่มาใกล้เคียงที่สุดก็คือเป็นตัวนี้ ซึ่งสี fade มาก <laughs> อันนี้บอกก่อนนะของญี่ปุ่นนะใช้ดีมาก นี่สิบปีแล้วนะสิบปีแล้วจ้า คือไม่ได้พังด้วยนะหาย เพราะว่าแมวไปเล่น แมวคือคาบเล่นไปทิ้งบ้างไปนั่นนี่บ้างอะไรเงี้ย
วิธีการใส่ก็คืออย่างนี้ เข้าเรื่องเลย ที่การใส่ก็คือ อันนี้คือใส่แล้ว แล้วถอดแล้ว ใส่ไปประมาณชั่วโมงนึงอ่ะ ก็เป็นแล้วเนี่ย ดูดิ ผมอยากโศกเหลือเกิน เออ ก็อันนี้นะคะ เราจะทางฝั่งซ้ายเนี่ย เราจะชอบลอนม้วนออกใช่ปะ เราก็จะเอาอันเนี้ย นี่ ทำฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายม้วนออก ฝั่งขวาต้องม้วนเข้านะ
ฝั่งขวาต้องม้วนเข้าหัวเถิบมา ก็เนี่ยจับแบบไม่ต้องมีเขาเรียกอะไรอะ ไม่ต้องมีอะไรใดๆเลยนะคือโอ๊ยตายหลุดเนี่ยผมหนาเกินไม่ต้องมี การวัดอะไรเลยคือก็เนี่ยตามนี้เลยคือเราของเราจะชอบลอนสูงหน่อยคือเราจะเริ่มสูง
แล้วก็ เอาสักสี่สี่พอคือจริงๆมันจะมีลอนเล็กลอนใหญ่ตอนนี้เหลือแค่นี้ละ คืออันเนี้ยหยิบมาได้เท่านี้ก็คือหยิบอันนี้เลยก็คือใช้นี้เลยรีวิว ก็คือนี้ อันนี้ออกซ้ายออกนะซ้ายม้วนออกขวาม้วนเข้า นะคะ ก็เนี่ยไม่ต้องมาแบบนั่นนี่กะเกณฑ์อะไรมากก็คือ ใช้วิธีเนี้ยอย่างเงี้ยแต่ความยากของมันก็คืออันนี้คือยังไม่จบนะคือถ้าสมมติว่าคน เราอ่ะเป็นคนแบบนอนหลับง่ายไงเราก็จะนอนไปทั้งอย่างนี้เลยเว้ย คือเราก็จะนอน
นอนไปกับสิ่งนี้ แล้วก็
คือเราเป็นคนชอบนอนทางทางขวาไงเราก็จะแบบมันจะมีสิ่งนี้อยู่กับเราตลอดแรกๆคือนอนไม่หลับหลังๆนี่คือพอกลับไทยมาปุ๊บก็รู้สึกว่าอ่า เฮ้ยวันไหนไม่ใส่คือนอนไม่หลับว่ะเออเป็นงั้นไปคือวันไหนไม่ใส่แล้วรู้สึกเฮ้ยมันไม่มีอะไรมาดุนๆตรงนี้อ่ะเออมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วเพราะว่าใช้มานานมาก
แต่ก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมผมก็ยังเสียอยู่เหมือนกันเพราะว่าแบบปกติคือไดไม่ไม่เป่าไดด้วยนะ ก็คือจะเป่าแบบพัดลมเลี่ยงความร้อนทุกอย่างแบบไม่ว่าจะไดเป่าผมอะไรต่างๆเพราะเรารู้สึกว่าแบบมันมีช่วงนึงที่ทำสีผมบ่อยทำแบบ rebonding แบบ ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วมันแบบทำร้ายมาเยอะแล้วอะเออก็เลยแบบดีมากที่คนพบสิ่งนี้นะคะ อันนี้เอาจริงมันจะชอบหลุดนิดนึงนะอันนี้
เอ้ยลืมบอกว่าอันเนี้ยซื้อมาจาก Max Value นะคะหกอันหรือเก้าอันไม่รู้ไม่ถึงหกสิบอะ หรือหรือห้าสิบเก้าอะเออจำไม่ได้ละตอนนี้ไม่รู้ขึ้นยังนะแต่ว่ามีใน Max Value ตรง ตรงบริเวณแบบพวกเครื่องใช้เครื่องผมต่างๆอะเออไปลองซื้อมาดู คือแล้วลอนมันอ่อนแล้วมันจะทำให้เขาเรียกอะไรแกนมันอ่อนมันดินที่มันมันจะนุ่มไงเวลานอน เออเอาจริงปะพี่สาวเราเพื่อนเราอะไรเรารอบตัวไม่มีใครทำได้เลยเว้ย เออแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำได้อะ มันก็ต้องมีคนทำได้ปะวะ เออเอาจริงแล้วคุณจะไม่ต้องแบบไปร้านทำผมอีกเลยอะ
เออแต่ข้อเสียก็คือมันจะมีแบบ เขาเรียกอะไรอะมันจะมีความไม่เท่ากันไงคือเราไม่ได้กะเกณฑ์เหมือนร้านทำผมก็เวลาเราใส่ลอนไดอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็จะแบบ เป๊ะไงลอนก็จะเป๊ะเป๊ะผมก็จะสวยอันนี้ก็คือถ้าสมมติคนอยากจะกริบอยากจะไปงานเลยอะอันนี้ไม่เคยต้องไม่เคยทำอย่างนี้ไปงานนะเพราะว่ารู้สึกว่าหัวข้างบนมันก็ยังฟูฟ่องแต่เราอะเวลาใช้ everyday look แบบไปข้างนอกทั่วไปอย่างเงี้ยเราก็จะ แบบฟูฟูดิหรือไม่เราก็จะแบบหนีบครึ่งหัวเอยอะไรเอยครึ่งหัวนึกออกไหมแล้วมันก็จะ สวยเฉยเลยมันก็
เฮ้ยแบบ เฮ้ยผมแบบลอนเองเหรอแบบธรรมชาติมากอะอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะแบบเฮ้ยทำร้านไหนเราก็จะทำเองจ้า หกสิบบาทจ้า ภูมิใจนะคะ
แต่ว่าแล้วก็อยากจะบอกว่าคนเป็นคนผมแบบ หนักมากเลยนะ คือแบบลอนคือลอนอยู่ได้สามวันอะแบบเหมือนเดิมอะแล้วยิ่งวันที่สามคือยิ่งสวย ถ้าไม่สระนะบางทีอยู่บ้านนานๆอย่างช่วงเนี้ย ก็คือทำทีนึงก็คืออยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยเว้ย
คือทุกคนไปซื้อตามกันมาเยอะแล้ว แต่ไม่มีใครรอดเลย แต่เราเชื่อว่าเฮ้ยมันต้องมีคนบนโลกนี้ที่ผมเหมือนเรา นึกออกไหมไม่งั้นน่ะเราอะขยับลอนให้มันต่ำ เราเริ่มจากแบบเบาๆก่อน คือขยับลอนให้มันต่ำลงมาลงมา เรื่อยๆอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็จะหลุดไปเออแต่ถ้าคนผมยาวอะดีนะคือคนผมยาวก็จะ แบบเอาหลุดละเออ แล้วก็คนผมยาวก็จะแบบไม่ค่อยแบบไม่ต้องเริ่มจากสูงมากก็ได้มันจะดูเป็นป้าเพราะฉะนั้นเริ่มจากตรงเนี้ยตรงนี้ไปตรงคอเออ แล้วก็ค่อยนอนแต่ถ้าผมสั้นนี้ไปตัดผมมันก็เลยแบบสั้นนิดนึงมันก็จะหลุดง่าย เออและยิ่งคนอ่ะจะบอกอย่างนึงก็คือทริคเนี้ยไม่ค่อยดีเลยคือเราไม่ค่อยชอบนวดผมอาจจะเพราะอย่างนี้แหละทำให้ผมเสียเนาะ เออคือไม่ชอบนวดผมเพราะว่าเวลาที่นวดเนี่ยผมจะนุ่ม พอผมนุ่มเสร็จปุ๊บยังไง มันลอนมันไม่เป๊ะอะเออลอนมันแบบ ลอนมันรู้สึกมันพอพอปล่อยออกปุ๊บมันจะสวยแป๊บเดียวมันจะสวยแบบพอออกจากบ้านนั่นแหละโดนลมนั่นแหละไปละ แต่มันก็ยังลอนอยู่นะสำหรับเราแต่สำหรับคนอื่นนี่คือตายไปเลยจ้าคือแบบพวกคนผมสวยเนี่ยนางก็จะแบบ อบนั่นทำนี่อะไรนานใช่ปะแต่เราก็คือแบบ เฮ้ย เราว่าเราได้เราเราแบบเราสวยอะเออผมเราได้อะไรเงี้ยแต่คืออย่าจับนะเพราะว่าผมสากมากคือมีช่วงนึงเพราะว่าแบบคนมันไม่นวดผมนานๆอะผมมันก็จะมีความเสียเนาะ เราก็แบบเออวันไหนศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยอยู่บ้านก็เออ นวดก็ได้วะอะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องสวยออกไปไหนแต่ถ้าเราออกไปทำงานหรือออกไปเที่ยวไปอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีนวดผมเพราะว่าผมมันจะอยู่ตัวสวยลอนแล้วค่อยบำรุงในการน้ำมันบำรุงต่างๆก็ค่อยมาใส่ทีหลังเอาอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ ถ้ามันนวดอะผมมันนุ่มอะพอนุ่มปุ๊บไม่อยู่จ้าคือแบบขนาดเรายังไม่อยู่เลยคนอื่นก็คือตายไปเลยคนอื่นก็คือผมตรงจ้ะ เออไม่ได้จนเพื่อนก็แบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะไป ก็ไปไดไปเพราะอะไรไปดัดถาวรอะไรกันเออผมก็เสียกันอะไรกันเนาะ ซึ่งเราแบบไม่ได้ผมเราถ้าไปดัดถาวรอีกก็คือตาย ก็คือไม่รอด ก็เลยแบบเออเนี่ยเนี่ยกำลังจะไปนอนแล้วเดี๋ยวต้องไป ล้างปากสักนิดนึงเพราะว่าทาปาก <laughs> เออ เดี๋ยวมารีวิวแล้วแบบหน้าศพเนาะ เออก็เลย นั่นแหละค่ะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาดูกันว่าเป็นยังไง
บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ก็คือ อาบน้ำแล้ว แต่งหน้านิดหน่อยแล้วนะคะ แล้วก็ จะมาแกะผมให้ดูกัน ก็คือเวลาอาบน้ำอะเราก็รวบผมอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ ชื่ออะไร ใส่หมวกอาบน้ำไปปกติอะ จะมาแกะให้ดูกันเลยนะคะ ก็นี่ค่ะ อันนี้ ม้วนออก อันนี้ด้านนี้มันออก ก็ด้านนี้หัวก็จะยุ่งๆนิดนึง <laughs> มันเข้าเป็นคนไม่ค่อยชอบหวีผมด้วยอะพอหวีไม่ชอบให้ผมเรียบมาก ก็จะเป็นอย่างนี้ เอ้ยอันนี้คือเราเพิ่งไปตัดผมมันก็เลยไม่ค่อย เป็นรอนแบบสวยงามเท่าไหร่อะ แต่เราจะแปะให้ดูกันนะว่าแบบตอนผมยาวอะรอนมันจะได้ประมาณไหน ติ้งประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ก็คือผมสั้นก็คือเพิ่งไปตัดหน้าม้าปัดปาดมาด้วยก็เลยแบบ ออกมาประมาณนี้นะคะ ก็แล้วแต่จัดทรง จริงๆถ้าเกิดแบบอยากเป๊ะกว่านี้ก็คือหนีบข้างบนก็ได้นะใครอยากจะแบบแต่อันนี้เราปล่อยมันธรรมชาติช่างมัน เราก็จะใส่ น้ำมันนิดนึง ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ บางคนเพื่อนบางคนถามว่าเฮ้ยตีโป่งที่ไหนวะแบบไปตีโป่งร้านไหนดูธรรมชาติจังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็แบบเฮ้ย เกิดมาก็เป็นแบบนี้เลย ธรรมชาติ คืออย่าเพิ่งท้อนะ ถ้าทำครั้งแรก สองครั้งแรกอะไรเงี้ย ไม่ได้อะ ทำไปเรื่อยๆ ลอง จริงๆมีอีกหลายแบบมากที่อยากจะเอามาทำให้ดูกันนะคะ ก็ลองดูก่อนสิว่าคลิปนี้กระแสตอบรับดีไหมเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราไปทำแล้วสำเร็จไม่สำเร็จยังไงนะคะ ก็ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ อยากรู้ว่ามีใครทำได้แบบเราไหม มันต้องมีดิ เราจะทำได้คนเดียวในโลกเลยเหรอ ไม่งั้นมันจะ มีไว้ทำไมอะไอ้พวกเนี้ย นึกออกปะ จะไม่ชอบอะไรที่มันแบบ ฉันดัดผมจ้า เหมาะสำหรับคนขี้เกียจมาก นะคะ จุดนี้ อยากให้ไปลองดู อย่าเพิ่งท้อนะ ลองทำแบบ ลองไปเริ่มต้นจากแกนนี้ก็ได้ มีความลาขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ เปลี่ยนสีเบาๆ นะคะ จากแกนนี้ max value นะคะ ลองลองลอง อันนี้สำหรับบบบบาง แต่อันนี้เอาจริงไม่ค่อยติด แต่ก็สมมติแบบเออคนอยากจะเอางุ้มข้างล่างอะ จริงๆก็ลองทำข้างล่างดูก็ได้นะ แบบแต่เราเป็นคนไม่ชอบงุ้มปลายอะ เรารู้สึกว่ามันไม่เข้ากับหน้า ชอบงุ้มไปเลย ชอบแบบตั้งแต่ตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วแต่คนชอบ คือลองดูลองดูมันดีจริงๆ แต่ถ้าหาได้ก็ลองไปไดโซะที่ไทยอะ หาพยายามหาอะไรที่มันคล้ายๆแบบเนี้ย แบบเป็นล็อกอย่างเงี้ย ก็
มันแน่นมากจริง I love อะแล้วคือหลังจากนั้นไปญี่ปุ่นไปโตเกียวไปอะไรเงี้ยไม่มีเว้ย หาไม่เจอเหมือนเขาเลิกผลิตแล้วปะ ถ้าชอบมันจะมีอีกทรงหนึ่งที่เราทำประจำแบบไม่มีความร้อนใดๆมาเกี่ยวข้องแล้วก็สวยเหมือนกันอันนั้นแบบสายฝอเลย เป็นลอนเล็กๆการทำผมของเราก็คือคอนเซปต์ก็คือ จะต้อง ง่าย เหมาะสำหรับคนขี้เกียจ แล้วก็ลอนออกมาสวยธรรมชาติแบบไม่มีความร้อนนะคะ ไปก่อนแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย